สวัสดีครับผม
โอ๊ยไม่ทำเองเลยเหรอ ไม่ทำอะไรตรงนี้
นี่เลยพิธีกร
สวยมาก
ตะโกนให้ถึงฝั่งนี้นะคะ
ทำไมอ่ะ
อ่านคำถามให้ถึงตรงนี้นะคะ
ฝั่งนู้นหน่อยพูดเลย
หมายถึงว่าคำถามที่หนึ่งต้องโยนไปฝั่งนี้เหรอ
คือคำถามเนี้ยฝั่งนี้ต้องได้ยินด้วย เพราะว่าเตรียมซ้อมตอบคำถามมาอย่างดี
เอาเหรอ
ไม่ถึงนี่
พอเหนื่อย
นี่นึกถึงไอ้วิลเลียม
มา
นึกถึงไอ้วิลเลียมวันนั้นเลย
ไอเรียกไปสัมภาษณ์ไป
ไอ้เรื่อง
ไปสัมภาษณ์มันจะไม่จบแล้วนะไอเรียบ
เลโก้พี่โก้บอกว่าเบาๆนะ
เบาๆพอสังเขปเราพอสังเขป
อ่ะเริ่มเลยเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้
แฟนๆเต็มเลยรอคุณอยู่
ก่อน วันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆมาฝากพี่นัท เป็นไง
วันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆไหม
มีผมไงครับ รอเล่นครับ
โอเคโอเค
แน่นอนครับเรามีโชว์มาให้แฟนๆได้ดูแน่นอน วันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตของ LYKN นะครับกับดรแอลลี่นั่นเองก็เตรียมสนุกกันได้เลยครับแฟนๆพวกเราเตรียมเพลงมาเยอะมาก
จะได้เห็นเพลงใหม่
เพลงทักเหรอครับ หรือว่าเพลงใหม่กว่านั้น
เฮ้
โอ้
เพลงทัก
เราจะเปิดตัววันนี้เลยเหรอ
เพลงทักเลยครับเพลง
เอาเป็นเพลงทักไปก่อนละกัน
เพลงทักเพิ่งปล่อยเอง
ครับผม
ใช่ก็ตอนนี้ก็เพลงทักก็เพิ่งปล่อยไปก็อยากให้ติดตามเยอะครับก็ตอนนี้ก็เอามาด้วยวันนี้
ใช่ใช่ใช่
จะได้เห็นพี่
ใช่
ได้เห็นเลโก้
ตีลังกาด้วย
และหวังว่าวันนี้ทุกคนจะพร้อมและไปกับพี่ฮงนะครับ
และตีลังกาไปพร้อมกันเลย
มีแฟน
และตีลังกาไปพร้อมกันได้ด้วย ได้เลยตามเสรี
แปลว่าจริงๆวันนี้ก็คือมีความพิเศษของ
ครับผมก็ด้วยความที่วันนี้เป็น Grand Opening ของดรแอลลี่ด้วย ก็ยินดีมาก ๆ เลยครับที่ดรแอลลี่ชวนพวกเรา LYKN มา ยังไงก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมที่ ได้โชว์ให้ทุกคนในวันนี้เพราะเราก็คิดถึงทุกคนมากเหมือนกันครับผมวันนี้ก็ พาหลาย ๆ เพลงมาเลย คิดถึงเพลงไหนก็วันนี้อาจจะได้ฟังด้วยเช่นกัน
แต่เป็นวันหยุดพวกคุณวิ่งงานฉ่ำ
หยุดงานไม่ได้หยุดวิ่งเลยค่ะ
เอาวันนี้มันหยุดเหรอ
มันหยุด
วันอาทิตย์
เนี่ยเพื่อน
อ๋อ ครับผมไม่มีอะไรครับ
ห้องถามวันหยุดเหรอโอเคครับ
ก็ปกติคือแบบว่ารับงานวัน
เยอะแค่ไหนเรียกว่า
มีเท่าไหร่ก็รับหมด
จริงๆเราไม่ได้แบบจำกัดวันหยุดดีกว่าสมมติว่าวันหยุดมาปุ๊บเราก็แบบว่าเออเราอยากทำงานอะไรเงี้ยเราก็แบบเราคุยกันโอเคทำงานดีกว่าใช่
เรียกว่าสะดวกแฟนคลับดีกว่า เพราะว่าส่วนมากเขาก็ทำงานอะไรอย่างนี้แบบวันเขาส่วนมากเขาจะว่างแบบว่าวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ ก็แบบว่าน่าจะสะดวกแฟนๆที่จะ
ใช่
ให้มาเจอเราอะง่าย ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสำหรับแฟนคลับมันเรียกว่าวันหยุดไงแต่ศิลปินไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะครับ
นี่วิ่งได้มากสุดกี่งาน
โอ้โห
เคยวิ่งมากสุด
จริงๆเขาเรียกว่าไม่มี limit
ใช่
จริงๆคือแบบไร้เขต
เขาบอกเขาบอกเคยวิ่งมาสุดกี่งานเราเคยมา3-4งานอยู่
กัน
อ่า
เคยใช่ที่แบบว่าต้องวิ่งมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เคยลงแล้วก็ลงเครื่องแล้วก็ไปเลย
จริงๆอยากลองแบบมากกว่า5ลองดู
จริงจริงเหรอ
ไม่อยากลองดูอยากลอง
เราเคยประมาณเท่าไหร่เราเยอะสุด
สี่ประมาณสี่เคยสี่
สี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยววันต่อไปจะเป็นทั้งหมด5งานวิ่งตั้งแต่7 โมง
ลอง challenge ดู
ยินดีมาก
พร้อมอยู่แล้ว
แต่พอวันที่มันวิ่งงานเยอะๆแต่อะไรแค่คือคนนึงที่ต้องโชว์ด้วยนะ
ใช่
มันคือมันจะไม่ได้เหมือนการไปอีเวนต์ของคนปกติ
ไม่ก็สมมติว่าเรามี5งานต้องวิ่ง ก็อ่านงานแรกสมมติเรามี5คน งานแรกพี่ตุ้ยเฉยฉายงาน2วิลเลียมเฉยฉายงาน3เลโก้เฉยฉายงาน4พี่โอเฉยฉายแล้วก็พี่นัทเฉยฉาย
ก็ผัดกันไป
ไม่คือเราจะเปลี่ยนว่าใครแบบชายที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เชื่อไหมว่าพี่นัทเนี่ยที่เหตุผลที่เข้าฟิตเนสบ่อยๆเนี่ยเพื่อต้องการฟิตร่างกายและเตรียมความพร้อมแล้วให้แบบความเหนื่อยเนี่ยลดน้อยลงที่สุดสำหรับการงานออกการอีเวนต์
ใช่ครับ ผมเลยพาน้องๆไปด้วยวันก่อนผมไปผมก็เลยชวนเลโก้ไปแล้ว
เดี๋ยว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 เฮ้ย
คือผมเนี่ยลากเลโก้ขับรถมาส่งถึงที่เลย
ไงการ์ดย้อนกลับเหรอ
ย้อน
ใครลากนะ
พี่นัทเนี่ยส่งสารมา
ไม่เหตุการณ์แรกคือเลโก้อะผมไม่เคยคิดว่าเลโก้จะมาถามคำนี้กับผมเลย คือเลโก้มันมาหาผมใช่ไหมมันถามว่าพี่ฮงวันนี้ไปยิมบ้างผมแบบฮะเลโก้เนี่ยนะ
ทุกคนงง
ตั้งแต่รู้จักกันมา2 ปีประโยคนี้มาเมื่อไหร่
ไม่เคยถามไม่เคยไม่เคย
ล่าสุดคือปีที่แล้ว ใช่ไหม
ใช่แต่
แล้วด้วยซ้
ตั้งแต่มันบอกว่าไม่ไปแล้ว เลยไม่คิดว่าจะมีคำนี้ออกจากปากมันอีกเลยอะไรเงี้ย
เรียกว่าน้องอยากไป
เออนี่ไงน้องฟิตเพื่อแบบวิ่งงานใช่ไหม
ใช่แล้ววันก่อนผมเล่นเสร็จปุ๊บอยู่ๆเห็นเลโก้หัวทองๆเดินมา เอ๊ะหัวใครวะก็งงว่า เอ้ยเลโก้มาเหรอสรุปผมก็เลยเล่นต่อกับน้องอีกแป๊บนึง อันนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วก็เลยสนุกดีครับเล่นกัน
น่ารักเล่นกับน้อง แต่ว่าคือเอา
คิดอะไรอยู่เขาถาม
คิดอะไรอยู่
ไม่
คิดอะไรอยู่
ทุกวันนี้คือพี่ชายเขาทุ่มเทกับให้เวลาให้งานกับฟิตเนสไงครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเติมเต็มตรงนั้นบ้าง เลยแบบไปตามพี่ชายกลับบ้าน ไปตามที่ฟิตเนสเลย
คือ พอเราเข้าไปถึงคือเราเล่นเลย
ทำใจก่อน
เฮ้ยเล่นผมมีคลิปอยู่ครับเดี๋ยวไว้
ชอบใจสุดๆครับ
นานๆทีนานๆที
เทรนเนอร์บอกว่าตั้งแต่นัดมา6โมงเย็นอ่ะยังไม่ยิ้มเลยนะเลโก้มายิ้มไม่หยุดเลย คือเข้าใจเขาว่าน่ารักแต่ก็แบบเออ
ดูภูมิใจกับการที่พอน้องย่างก้าวเข้าฟิตเนส
ย่างก้าว
ดีใจผมดีใจดีใจที่เห็นเลโก้
นี่เลย ขับมาอย่างสบายเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็มีงานใช่ไหมคะแล้วเป็น Grab ว่างพอดี ผมก็เลยติดรถพี่ตุ้ยไปพี่ตุ้ยเขาก็แบบว่าปกติอ่ะขึ้นพี่ตุ้ยจะขึ้นชื่อเรื่องการขับรถมากด้วยความที่เขาเป็นยังเป็น newbie อยู่
ยังเป็นมือใหม่หัดขับ
ใช่ แต่พอผมได้นั่งปุ๊บพี่ตุ้ยขับสบายให้ผมนอนพักเต็มที่
แล้วพอตื่นมา
ตื่นมาพี่ตุ้ยบอกว่าเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้น้อง เดี๋ยวเราไปปล่อยกันในฟิตเนส
เรียบร้อย ผมโอ้ผมลองจากคุณนัทเลยนะ กับคุณฮง
กล้ามใหญ่มากนะใหญ่
จริงๆ อยากให้โชว์ ไม่เชื่อ อยากดูอาจจะได้เห็นในคอนเสิร์ตครั้งที่2อะไรกัน
เราก็แบบ
เข้าเลยเข้าเลย
นิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ทันใช่ไหมทันใช่ไหมจะ
อะไรนะครับ
ทันพี่นัทใช่ไหมแบบ
โอ้โหตอนนี้เขาเกินผมแล้วเขาเกินไปแล้ว
ใช่ใช่คือยังไม่ได้เขาเรียกว่าเกินเขาเรียกว่าสูสี
สูสี
สูสี
อาจจะนำแล้วนะแต่ว่าพูดไปก่อนไม่บอก
ผมไว้ก่อนก็เหมือนที่บอกถ้าอยากรู้
ต้องวันที่เท่าไหร่นะคุณตุ้ย
18 ตุลาเนี่ยอาจจะได้เห็นกัน
เอาจริงนะได้ยิน 18 ตุลามาเยอะแล้วอ่ะอยากได้ยินชื่อคอนเสิร์ตอยากได้ยินแบบเออที่ไหนอะไรเออยังไง
อยากได้ยินเลยไหมล่ะ
ได้เลยเราพร้อม
ลองโทรหาพี่แกงส้มดู ลองโทรหาพี่แกงส้มได้
ไม่มันก็อยู่ในช่วงเนี้ยก็คุยกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงใช่ใช่ใช่วางแผนอยู่ครับ
คือมันก็ชัดเจนขึ้นทุกๆวันนะแบบเฮ้ยเรามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังแบบเปิดเผยออกมาไม่ได้เพราะว่าเราก็อยากให้มันแบบ final ที่สุดแล้วก็ดี perfect ที่สุดก่อน ให้ทุกคนรู้ตอนที่มันดีที่สุดมากกว่า
แต่ว่าคือก็ฟิตร่างกายแต่ตอนนี้เลย
ฟิตรอแล้วครับ
ฟิตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับผมก็เลย
พี่คงฟิตไหมคะ
มาเรื่อย
อุ้ยเขานี่สุดยอดเลยอันไหนคุณพูดสิ
ๆอุ้ยคนนี้นี่ลองจากตุ้ยเลยครับผม
ไม่จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะอาจจะไม่ค่อยแบบว่าลงว่าผมอยู่ยิมอะไรเท่าไหร่
ใช่
แต่ผมไปบ่อยไปบ่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่ไปบ่อยมาก
ไปบ่อยมาก
ไปบ่อยไปบ่อย
ไปบ่อยมาก
จริงบ่อยกว่าผม
ชื่อที่เซ็นก็มีฮงเยอะอยู่อะอะไรนะฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่มีครับไม่มีแต่เขาเล่นอย่างเดียวเนี่ย
แต่แบบว่า ถ้าแบบมันจะมีใบเซ็นชื่อ จะมีนัดใช่ปะมีตุ้ยแล้วมีผมตีคู่มา
นี่
และเริ่มมีเลโก้มาแล้วหย่อมหนึ่ง
อุ๊ย
อันนี้ลองจากเลโก้
วิลเลียมก็ไป
ไม่คือผมจะเน้นเล่นที่บ้าน
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงๆผมเชื่อคุณอยู่แล้ว
ไปถามเทรนเนอร์เลย
เออ
หรือว่าให้ไปถามใคร
ไม่ผมติด
เราก็มีเทรนเนอร์ที่บ้าน
ผมติดเล่นที่บ้านไม่ก็คือใช้เทรนเนอร์เดียวกันครับแต่ว่าแบบว่าก็ถ้าแบบว่าเขาสะดวกมาก็ให้มาที่บ้านเลย
ติดแกม
ไม่แกมเลยไม่แกม
แกต้องแบบไม่นี่ก็คือตอนนี้คือฟิตกันมากทุกคนพร้อมไหมคะตุลาจริงๆคือดูเหมือนไม่กี่เดือนแล้ว
ไม่กี่เดือนครับผม
มันเร็วมากเร็วเหมือนกันเร็วเหมือนกัน
สำหรับ LYKN เร็วมากเพราะว่าต้องบอกเลยว่า LYKN ก็เตรียมแผนงานมาเรื่อยๆครับผมมีระหว่างทางก็เดี๋ยวต้องมีทัวร์อีกใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะต้องมีปล่อยอัลบั้มอีกเตรียมโปรโมทอีกหลายๆเพลงในอัลบั้มด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยเลยว่า LYKN จะวุ่นมากๆเลยครับผมหวังว่า LYKYOU นะครับจะตามไปอย่างสนุกสนาน แล้วก็ว้าวุ่นไปตามๆกันเลยละกัน
เพราะเห็นบอกว่าจะปล่อยเพลงด้วย
ใช่ครับเลยล่ะ
เฮ้ย
คือจริงๆเราก็ประกาศไปบ้างแล้วนะว่าในอัลบั้มเราจะมีกี่เพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้เราลุ้นกันครับว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างใน LYKN Official
โดยเฉพาะเพลงที่มีคนพิเศษมา produce ด้วยใช่ไหมครับพี่เตเว
ใช่ ก็จริงๆในอัลบั้มประกาศไปแล้วใช่ไหม
ประกาศไปแล้ว
จะมีหนึ่งเพลงที่แบบว่ามีพี่ YTJ มา produce ให้ ใช่ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะปล่อยตอนไหนอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็จะมีอีกโอ้ยมีแบบไม่อยากพูดเยอะเพราะกลัวหลุด แต่คือตอนนี้อยู่ใน process ที่แบบ อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วจริง
พวกคุณมีเวลาเหรอจริงๆ เพราะว่าการออกงานพวกคุณก็ฉ่ำการทัวร์ต่างประเทศก็ฉ่ำ
เหมือนแบบก็เข้าใจได้ว่าแบบว่าทำไมมีคนถามว่ามีเวลาซ้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือเราจะวางแผนตลอดครับว่าพอเราเสร็จงานปุ๊บเราก็จะมี gap ว่างที่แบบว่าเนี่ยเราเสียบเวลาซ้อมได้อะไรเงี้ยใช่ก็จะมีตลอดครับใช่
ถ้าเลือกได้อยากมีเวลาวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
โอ้โหอยากมากกว่า 24 ชั่วโมง
ๆแน่นอน
ใช่เพราะ
จริงๆมันมีคนเคยบอกไว้ฮะ เวลาอยู่ในอากาศครับ อยู่ที่คุณจะคว้ามันได้หรือเปล่า
นี่ เวลาอยู่ในอากาศ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
แปลว่าอะไรอะพี่โอ
ไม่ก็แบบว่าจริงๆทุกคนมีเวลาเท่ากันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะแบ่งเวลาแบบใช้ประโยชน์ให้มันมากสุดแค่ไหน
เป็นไงล่ะ
คว้าไม่ทันเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะ
คว้าไม่ทันเลย
คำคมประจำวันนี้นะ
วันเด็กปีนี้ก็อย่าลืม
เวลาอยู่ในอากาศ
ชวน LYKN ไปพูดคำคมให้เด็กๆฟังได้
เออ
เดี๋ยวก็ไปทัวร์ต่างประเทศ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อีกประมาณ 4 ที่เลย
ครับผม
ใช่ทีนี้เราก็มีไปเวียดนามด้วยอะไรด้วย
เราได้ไป
ตลาดอินเดียแล้วนะ
ใช่อินเดียแปลกเหมือนกัน
มาใหม่มาใหม่
ใช่
เพราะแบบเราเห็นใน list รู้สึกว่ามีอินเดียอุ้ยอยากไปมาก เพราะเราแบบเราเคยแบบดูแบบว่าตามแบบคลิปที่เขาบอกไป street food อินเดียอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากไปลองมาก
ตอนพวกเรารู้ว่าได้ไปตอนพวกเรารู้ว่าได้ไปก็แบบตกใจเหมือนกันว่าเราไม่เคยไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปดูหลังบ้านมาแบบคนแฟนคลับอินเดียก็มีแบบติดตามเราเยอะ
ใช่ ในยอด engage ก็จะว่ามี
อยากไปหาพวกเขา
ใช่
แล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้ไปหา
แต่อีกหนึ่งสิ่งเวลาที่LYKN โชว์คือเรื่องเสื้อผ้า
อ๋อครับผม
แฟชั่น ไปแต่ละที่ก็คือมันต้องเตรียมไปไง
แฟชั่นเหรอ
อันนี้ต้องเตรียมไหม
หมายถึงแบบเสื้อผ้าที่ไปเดินเล่นหรือว่าเสื้อผ้าขึ้นเวที
ไปโชว์เหรอ
บนเวที
On stage on stage
ก็จะมีทีมสไตลิสต์ทีมแบบว่าห้องเสื้อผ้าคอยดูแลเรื่องนี้ให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าบางคนก็เห็นกันแบบจนแบบรู้แล้วว่าใครแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่
ครับผม
อ่ะก็รอดูเลย
รอดูได้เลยครับ
จะเปิดจะ18 ตุลาแล้วแล้วก็คือจะเปิดขายบัตรเมื่อไหร่นะ
17 ตุลา
วันเดียว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ติดตามใน LYKN Official
แค่
ติดตาม LYKN Official ไว้ คุณจะเป็นคนแรกที่รู้แน่นอน
ว่าชุดวันนี้แม่เขาเลือกให้แล้วข้างในมันมีความเวอร์อยู่ข้างในด้วย
แม่
เอาป๊าป๊าเลือกให้เหรอ
ป๊าป๊า
คุณโกโก้
เวอร์ยังไงอะ
นี่มันจะมีแบบ
เวอร์ยังไงอะ
มีแบบ
แต่ฉันไม่เห็นนะเขาใส่สูททับก็ไม่เห็นแต่ของพี่ฮงไหนอะ
ถ้าอยากให้แบบวาดภาพเขาเรียกอะไรแบบ
Imagine
จินตนาการภาพ
ใช่จินตนาการภาพตามคืออาจจะเป็นสายลัดคล้ายๆ ตอนความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อ่า
ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวรอว่าแบบว่ากิมมิกนี้เราจะได้เห็นบนเวทีชัดแค่ไหน
ลองดูครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ไหนนัดกันว่าจะโตขึ้น
ก็โตขึ้นโตแล้ว
ขอท่า